บอกอ่ะน้ำออกหมดสิลูกยายายาน้ำออกหมดเอาขึ้นไปเอาขึ้นไป
Tewnew Channel
สวัสดีครับก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้ทำอะไรคะเด็กๆเด็กๆเล่นน้ำเหรอ เอ้ยอันนี้พารถแมคโครอาบน้ำด้วยเหรอ พารถแมคโครอาบน้ำด้วยเหรอ
มาเนี่ยต้องให้อาบน้ำไงงูสาวนี่ไง
ไหน
เนี่ยต้องนี่เวลาอะไรมาแบบนี้
อ๋อ ไหน
มัน ไม่ใช่โกโก้คัน
อ๋อโกโก้คานไหน
นี่ เรายังว่าหำ
<laughs>
ไข่ให้มัน
มีรถแมคโครมีรถอะไรอีก
ก็รถตาม
รถดำรถอะไรอีกลูก
ก็รถรถขนดิน
อันนี้พารถอาบน้ำเหรอ
ไม่ใช่ขอเรียนหน่อยได้ไหม
ไปเล่นน้ำ ปังตุ๊บปังตุ๊บปังอ่ะน้ำออกหมดสิลูกยายายาน้ำออกหมดเอาขึ้นไปเอาขึ้นไปน้ำออกหมดเลย โอเค ดูดิ
เออ
สนุกไหมเนี่ยเอ้ย <laughs> ระวังน้ำเข้าหู อ๋อ นอนหงายนอนหงายด้วย มีท่านอนหงายด้วยเหรอ
ผู้ชายดูแบบนี้ก็รวมไม่ได้
<laughs> ครับ หนา ระวังระวัง
ตังมีผมเปียกตังมีก็นอนผ่มเปียก
ใช ใช่ค่ะ
อย่าเพื่อน
เอ้ยอย่าอย่าทับท้องน้อง
อันนี้
เอ้ยน้ำเข้าหูระวังน้ำเข้าหู
จับงูได้แล้วงู นี่แม่
ครับ
รักเขา
น้ำเข้าหูหนูก็จะนอนหงายสิ ดูเอาอะไรมาเล่นบ้าง
เชือก
<laughs> หนูมีรถดำด้วยนะนะมีอะไรอีกไหนไหนดูกันสิ
ที่ตักน้ำ หนึ่ง
มีรถนี้รถดำหนูเล่นกับน้ำแล้วมีรถอะไรอีกลูก
แล้วก็มีอาหาร
โอ้โห มีอะไรอีกนอกจากรถดำแล้วอะไรครับ
อันอันนี้ว่ารถ
รถแมคโครไหนรถแมคโคร
ที่อาหารให้ได้
ทำไมรถแมคโครหลายคันจัง
ลูกสาวกิน
รถแมคโครหลายคันจัง
ดูยาล้างที่ตัก
อ๋อจะล้างล้างที่ตักแมคโครแล้วมีอะไรอีก
ทำไมจะมา ไดโนเสาร์
โอ้โหไดโนเสาร์นั้นมันพันใส่ถ่านนั่นน่ะพังแล้วน่ะ
มันยังไม่พังมัน
พังแล้วสิ
มันข้างข้างเที่ยน้ำนิ้วยังประตูจะอ่อน
ไม่ เออ พังแล้วเพราะว่ามันโดนน้ำ
นะครับนะครับดูกูแล้วทำไมมันไม่ได้
ไม่ได้หรอกเพราะว่าหนูเอาไปใส่น้ำมันพังแล้ว
นะครับจะดูต้องชื่อจานใหม่
ซื้อถ่านใหม่ก็ไม่ได้
ไม่อันอันนี้จานจานมีแล้ว
กลัวมันพัง อืม
อันนี้เอาไว้ใส่อาหาร
หนาวไหมเนี่ยหนาวไหมอาบน้ำ
แม่จะไม่ให้อาหารให้ดีดู
อ๋อพี่ไม่ให้อาหารไดโนเสาร์
ไม่อยากกระโดด
เมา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 
เปียกหน้าหมดแล้ว
เอาบ๊ายบายเพื่อนๆก่อนบ๊ายบายบ๊ายบายเพื่อนกันครับ
บ๊ายบาย
บ๊ายบายครับออนิว บ๊ายบายครับ